สวัสดีอำเภอหนองบัวลาย จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ก็มานอนอยู่ที่บ้านของอาจารย์แพงคำนะครับ นี่ครับ นี่ครับ บ้านอาจารย์แพงคำ เมื่อคืนผมก็ไม่ได้ถ่ายข้างนอกเลย วันนี้มาถ่ายให้ดูเลยครับ จากข้างนอกไปด้านในครับ นู่นอยู่ด้านในครับ อลังการเลยครับ บ้านหลังใหญ่ เช้าๆ นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา เหลืออีกประมาณ 12 นาทีก็จะเป็น 7 โมงเช้านะครับ 12 นาที เอาไปเลี้ยงตรงไหนครับพี่ นะ โอ้ย มีจักตัวแล้วครับนี่ อ๋อ โอ้ย กำลังสวยเลยครับนี่ มีควายนะครับ เลี้ยงควายนะ นี่ควาย มีตัวน้อยด้วยเนาะ ตัวน้อยน่ารักเนาะ ตัวน้อยน่ารัก โอ้ย เดี๋ยวจะขอถ่ายรูปไปด้วยเด้อนี่ โอ้ย ตัวนี้เป็นไรครับนี่ ทำไมเดินอยู่ถ่ายเขานี่ นะ เดินช้าหน่อยเนาะ มันจักเดือนแล้วครับ ตัวน้อยนี่ ครับ ยังไม่ถึงเดือนเลยนี่
วันที่ 16 นี่แหละ
อ๋อครับ ขออนุญาตถ่ายด้วยเด้อ นี่ครับ อยู่บ้านหนองบัวลายนะครับผม พี่ชาย โอ้โห มีหลายตัวนี่ รวยนะเนี่ย ถือว่ารวยเลยแหละ เป็นคนรวยประจำหมู่บ้านเลยแหละ มีควายขนาดนี้ โอ้ ตัวหนึ่งหลายตังค์เลยนี่ นี่เป็นปุ๋ยครับ นี่ปุ๋ยธรรมชาติเลยนะครับผมนี่ ปุ๋ยธรรมชาติ ใครจะมาเอาปุ๋ยธรรมชาติ นี่ครับ ปุ๋ยธรรมชาติเลยนี่ มาตักเอาได้เลยนี่ เอา จัดไป ไหนครับ
ถ่ายไปไหน
ถ่ายเดี๋ยวจะเอาไปลงทางเฟซ ผมมากับพี่อาจารย์แพงคำ
อ๋อ
นี่อาจารย์แพงคำ เดี๋ยววันนี้คอนเสิร์ตที่โคราช แวะไปถ่ายที่โคราช
ที่บ่ไปถ่ายเอาทางหน้า
ไม่ อันนี้อยู่ใกล้ๆ บ้านนี่ เดี๋ยวก็เดินกลับไปนี่
มันสิได้ อันนี้มันก็ถ่ายแต่ดากมันทางสูง
อ๋อ ถ่ายหัวมันน่ะเนาะ
ครับ
โอเค ถ่ายหัวเนาะ
ถ่ายทางตูดมันนะ
ถ่ายทางตูด ตอนนี้เห็นวิธีถ่าย วิธีถ่ายของเขา วิธีถ่ายของเขา ถ่ายทางหลังนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ เลยครับ นี่แดดสวยมากเลย สวยมาก สวยมาก โอ้โหหล่อๆทั้งนั้นเลยครับ <laughs> หล่อๆทั้งนั้นเลย
โอ้ยน้ำมันบ่ได้อาบเนาะ
ครับ ถนนทางเดินไปวัด เส้นนี้นะครับ ประมาณ3 โลหรือ4 กิโลนะครับผมที่ คุณพ่อเสาท่านเดินตั้งแต่ตี 5นะครับผม ตั้งแต่ตี 5นี่ครับ บรรยากาศของ บ้าน หมู่บ้านนะครับ เนี่ย ควายก็เดินกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดินกันแล้ว ออกในเวลา7 โมงแล้วครับ เดิน ไปเลี้ยงที่ในทุ่งนะครับผม นี่ครับ ไหนคนไหนหัวหน้าไหนหัวหน้า หัวหน้าใหญ่เลยเนาะนี่ หัวหน้านี่ตัวใหญ่เลยนี่ สุดยอดมากเลยครับนี่ ต้องคอยดูตลอดเลยเนาะพี่เนาะ
ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ดูดอกครับเพราะว่า
อ๋อปล่อยมันจะตามกันไปอยู่นี่
ครับมันทุ่งกว้างแล้วนะ
อ๋อทุ่งกว้างไม่เป็นไรเนาะเขาจะไม่แตกฝูงกันเนาะ
บ่แตกเลยครับ
อ๋อดีดี
มันอีกหลายฝูงเนี่ยครับ
อ๋อมันมีหลายฝูงเนาะอ๋ออ๋ออ๋อ
ร่วมกัน
อ๋อขอบคุณมากนะพี่ขอบคุณมาก อ้าวมีวัวมาไงนี่ของใครนี่ วัวนี่ของใคร ของอีกเจ้าหนึ่งนี่ ครับ ครับ เนี่ยครับบรรยากาศในตอนเช้าๆสวยงาม มีวัวนะครับนี่มีวัว